สวัสดีจ้าพามาเที่ยวป่า
แม่หนูเจอเห็ด เฮ้ยมาหาอะไรพี่พ่ออยู่ไปพาหนูไปเล่นมันจะมีขี้ตมน้ำอยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำอยากแย่ยาว
ใจเย็นๆอะไรหมากอะไรบักสังบ่
ใช่ไม่รู้จักบักสังเหรอ
โอ้มาเยอะจัง
ต้นมันอยู่โน่น
ไหนมาดูสิ เอาเบิ่ง
หนูรักความสะอาดตรง
เอาไปพาแล้วก็เอาไปใส่เกลือกินเล่นก็อร่อยอยู่นะ
ตอนไหนก็ถือให้แน่นเนี่ย
แต่เอากี่ลูกก็ถือเอา ลำธารห้วยค่ะ
ป้าน้อยเอาไปนั่นบอลท่านบอกเอาไปมันจะได้บ่ต้องกีดขวางมือหนูหลาย
อุ้ยน้ำขึ้นไหลงามแท้
หนูเคยมาเล่นได้ปะหน่อย
น้ำไหลงามอยู่เนาะ
หนูเคยมาเล่นน้ำมีพอหยุดแล้ว อยู่แถวนี้แหละ
บักสังก็ไหลบักละสัง
เห็นเราอยากเล่นว่ะ เอ้ยอยากเล่น
นี่จ้ะ
ป้าน้อยมาถ่ายไก่ๆเบิ้งแก่สาลีกว่าเดิม
อ้าวไม่ลุงไปไหนอ่ะ
ป้าน้อยมาถ่ายตรงนี้ แม่แล้วว่าแถวหันเดินมันจะมีขี้ตมโคนผีพออยู่กับหนูค่อยเห็ดเป็นจะได้เด้อไว้
อุ้ย เหรอ
ระวังไว้เจ้าโดน เดี๋ยววางได้ยินเสียงมาลูกบอก
บรรยากาศธรรมชาติงามงามเนาะเย็นสบายลมพัดสวยสวย
แมน หนูเห็นเลยอยากเล่นนะ
คิดพอแต่สมัยน้อยๆหวยจังสิแหละมีปลาเสียบธง ถ้ากันเอาสวิงมาสอนเอาปลาเสียบธง
ธรรมชาติอาจจะยุ่งยากหน่อยนะป้าน้อย
ยุ่งยากเหรอ
ยุ่งยากเพราะมันอาจจะ
เออ
ธรรมชาติอาจจะสวยแต่มันยุ่งยากเพราะว่า
ฮะ สิพากันไปใส่ล่ะนี่ อันนี้มาอีหยังนี่ ฮะ อันนี้คือหมากอีหยังเนาะ
ป้าน้อยฝากซื้อหมักสังกับเฮ็ดอันนั้นเลยเด้อ
เอาว่างไว้ก่อนเอาว่างไว้ก่อนเดี๋ยวยามเขาก็กลับมา
เออว่างไว้แหละ
จะขามไปใส่กันนี่
ตามไปนะตามมาเลย
อย่าตกน้ำอ่ะ ไม่จับ
มีนาก็เดินไปดีๆสิ
ถอดถุงเท้าออกแล้วลงน้ำมาดี
โอ้โหอยู่นี่ว่าหนูมักใส่ถุงเท้าเนี่ยกะ
ขามไปใส่ไปเบิ่งหยัง
ๆมาเบิ่งน้ำตก
แม่นไปเบิ่งปะ
ไปเบิ่งน้ำตกเหรอ
ใช่ ธรรมชาติอาจจะมีน้ำ
อันนี้เขาเอิ้นว่าหมักดันเหรอดาวดองนะแม่ดันดองยังนะแม่
มีหน้าถือเกิบให้ป้าน้อยน้ำแน่ป้าน้อยบ่มีมือถือ
แม่นบ่
นี่หยัง
บักดันบ่
บ่จัก
มะดันนะแม่ลูกมะดันดองนะแม่
น่าจะคืออยู่เด้
อุ้ยเลิกว่ะ มันจะท่วมกางเกง หนูแล้ว ใช่นี่
สิบ่เปียกเลย เปียกเลย หัวกางเกงขึ้นบ่สุด โอ้ย
กันหน่อยอย่ามามึงนี่ได้มันมีหลุมมึงกินด้วยมันมีว้าลงไป กันหน่อยเบิ่งธรรมชาติชีวิต
หมากอิหยังก็บ่รู้ อันนี้เขาเอิ้นว่าหมากอิหยัง ใช่หรือ
ไม่ใช่
มีหน่อไม้นำ นี่
ค่อยๆลงนะ
หน่อบักใหญ่หนึ่ง
อุ้ยน้องไม้
หน่อบักงามหนึ่ง ไหนน้ำตก
เอาปกเสือไม่ได้
โอ้บ่ตกแล้วเพราะน้ำมันเสมอกัน มันเป็นห่วยนะ
ปกติตกอยู่ไสซั่นน่ะ
ก็อยู่นี่แหละอันนี้มันจะเป็นห่วยแล้วออกห่วยแล้ว อันนี้คือน้ำมันไหลแล้วไง เห็นแต่บักดัน
น้ำบ่ตกแล้ว
พูนมันจอดไปหมองพูน
โอ้ยไหนๆมันออกห่วยออกคือห่วยคือฝายแล้ว
นี่ไฟหนูเคยไปเด่นน้ำมีพออยู่กับอีนั่นเนื้อไปบ่ ไปเบิ่ง
บ้าเนี่ยเมืองน้ำที่เราบึกเลิกเลย
ไปขึ้นไปทางพุ่น
ตาแมวสุดมาหายอยู่
ไปขึ้นไปทางพุ่น
แต่หน่อยขึ้นไปก็เป็นนาเข้าเจ้า
กลับจนตัวบ้านนี่
ใช่เราก็ต้องกลับไปเก็บบักดัน
มาเบิ่งน้ำตกแล้วน้ำมันบ่ตก
มันตกไปไหนแล้วมันเต็มตลิ่งละ ปกติมันต้องตกไง
นวลมองหันเงี้ยตกอยู่น่ะป้อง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 
น่ะไปลงตกหน่อยๆ
หรือจะไปเบิ่งน้ำตกไง
เนี่ยเออ
โอ้ย
นี่น่าตกลงนี่บ่งุ่มเด้
บาตีบ่เห็นรถเลย เคยลงไปแล้วครั้งที่หนึ่งตั้งบึ้งบึ้ง เอาเล่น
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า